เข้าสู่ EP 2 นะครับ ตระกูลโกฐครับผม ตัวแรกนะครับที่เราจะมาดูกันก็คือโกฐสอครับ โกฐสอสอสากครับ แก๊กให้จำก็คือสอสุขุมครับ เพราะว่าเขารสสุขุมกลิ่นหอมครับ แล้วก็สอสิริราชแก้ไข้นะครับ เพราะเขาสรรพคุณคือแก้ไข้นั่นเองนะครับ อยู่ในพิกัดเบญจโกฐครับ สัตตโกฐแล้วก็นวโกฐนะครับ ก็จะมี เชียงสอขอหัวบัวเขมาชั่วรักจุฬาการเท้าเผากระดูกพุงปลาผูกในชฎา คือให้เขียนไปเลยนะครับ ถ้าเขาถามพิกัดก็คือเขียนว่านวโกฐได้เลยจบ สรรพคุณเสมอกับข่าลิงนะครับสอจอแก๊กในการจำนะครับสอจอสอจอ โกฐสอเสมอกับข่าลิง แล้วก็ยังอยู่ในยาหอมนวโกฐ4ส่วนครับ โกฐตัวต่อไปนะครับ โกฐเขมาครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับก้อนขี้หมาสีเหลืองๆแบบนี้นะฮะเขาจะมีตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ด้วยนะ สังเกตดูนะครับ เหมาเมานะครับ อันนี้คือแก๊กในการจำเนาะเหมาเมาเมาก็ปากนะครับ สรรพคุณคือแก้โรคในปากในคอนะครับ เขาจะมีรสสุขุมหอม อยู่ในพิกัดเบญจโกฐเบญก็คือ5นะครับ เบญจโกฐสัตตโกฐก็คือ7นะครับ แล้วก็นวโกฐก็คือ9นะครับ ก็จะมีเชียงซอขอหัวบัวเขม่าชั่วรักจุฬาการเผาเผากระดูกพุงปลาผูกในชฎา ถ้าเขาถามพิกัดนะครับ ก็ให้ตอบนวโกฐไปเลยกด9นะครับ สรรพคุณเสมอกับทรงบาดาลแก๊กในการจำนะ เมาเจาะบาดาลนะครับ ไอเมาเจาะบาดาลก็ได้นะครับ สรรพคุณเสมอกับทรงบาดาลอยู่ในยาหอมนวโกฐ4ส่วนครับ และโกฐตัวที่3นะครับ โกฐหัวบัว หัวลิดสีดวง ลักษณะเป็นก้อนๆปุ่มๆหัวลิดสีดวงแบบนี้เลย เพราะสรรพคุณของเขาคือแก้ลมในกองริดสีดวงครับ รสของเขานะครับ เงานะ มันสุขุมหอม อยู่ในพิกัด เบญจโกฐครับ เบญจโกฐก็คือโกฐทั้ง5นั่นเองนะครับ แล้วก็สัตตโกฐโกฐทั้ง7แล้วก็นวโกฐโกฐทั้ง9คือเขาอยู่ทั้ง5 7 และ9เลย แต่เวลาเราตอบก็ตอบนวโกฐนะครับ หรือว่าโกฐทั้ง9นั่นเองนะครับ สรรพคุณเสมอหัวกระเทียมครับ แก๊กในการจำก็ยายบัวคั่วกระเทียม เขาเสมอกับหัวกระเทียมนั่นเองนะครับ น้ำกระสายยาคือแก้กินอาหารไม่รู้รสนะครับ อยู่ในยาหอมนวโกฐ4ส่วนด้วย อันนี้เพิ่มเติมให้นะครับ โกฐ ทั้ง9ของเราจะอยู่ในยาหอมนวโกฐ4ส่วนทั้งหมดเลยนะครับ เชียงสอขอหัวบัวเขม่าชั่วรักจุฬาก้านเท้าเผากระดูกพุงปลาผูกในชฎา ท่องได้หรือยังจ๊ะ และโกฐตัวที่4นะครับ โกฐเชียง โกฐเชียงนะครับ ให้นึกถึงกินกุนเชียง แล้วติดคอจนสะอึกครับ แกของเราคือกินกุนเชียง ติดคอแล้วสะอึก เพราะว่าสรรพคุณเขาแก้สะอึกครับ กุนเชียงมันเป็นยังไง มีรสหวาน รสของเขาคือหวานสุขุมนะครับ ตัวนี้หน้าตาแอบคล้ายๆราก30นะครับ แต่ถ้าหยิบขึ้นมาดมเนี่ย เขาจะเป็นกลิ่นโกฐเลย โกฐตัวนี้นะครับก็อยู่ในพิกัดเบญจโกฐสัตตโกฐแล้วก็นวโกฐนะครับ เวลาตอบให้ตอบนวโกฐนะ มีอะไรบ้าง เชียงซอคอหัวบัวเขม่าชั่วรักจุลา การเผาเผากระดูกพุงปลาผูกในชฎานะครับสรรพคุณก็เสมอกับไพเดี๋ยวย้อนกลับไปที่หัวบัวเมื่อกี้นะ จะได้จำพร้อมกันเลยนะครับยายบัวคั่วกระเทียม โกฐหัวบัวเสมอกับหัวกระเทียม คั่วให้เกรียมเชียงไพรโกฐเชียงก็เสมอกับไพรนะครับ อีกทีนะยายบัวคั่วกระเทียมคั่วให้เกรียมเชียงไพรเวลาจำนะครับ อยู่ในยาหอมนวโกฐ4ส่วนเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะ โกฐทั้ง9นะครับ อยู่ในยาหอมนวโกฐ4ส่วนทั้งหมดเลย โกฐตัวที่5นะครับ โกฐจุฬาลำพาครับ แก๊กนะ น้องนกเรียนจุฬากลิ่นตัวหอมหอม เพราะว่ารสของเขานะครับ ขมกลิ่นหอม จุฬาจะเลียง แก้ไขจะเรียง โกฐจุฬาลำพานะครับเขาเสมอกับหญ้าตีนนกเหมือนที่บอกไปนะ น้องนกเรียนจุฬานะครับหญ้าตีนนกเสมอกับโกฐจุฬาลำพา แล้วก็อยู่ในยาหอมนวโกฐทั้ง4ส่วนครับ วิธีการดูโกฐจุฬาลำพานะครับเขาจะเป็นก้านสีขาวๆนะครับ ลักษณะต้นสดของโกฐจุฬาลำพาไทยก็จะประมาณนี้นะครับ กิ่งก้านใบเขาจะเล็กๆไม่ใหญ่ครับ แต่พอมาเป็นสมุนไพรแห้งนะครับ ใบเขาจะร่วงหมดเลยเหลือแต่ก้านนะครับ ถ้าสังเกตเห็นในลักษณะแบบนี้ก็ให้นึกถึงโกฐจุฬาลำพา โกฐจุฬาลำพานะครับ จะเป็นโกฐตัวสุดท้ายที่อยู่ในเบญจโกฐครับ หรือว่าโกฐทั้ง 5 นั่นเอง แต่เวลาถ้าเขาถามว่าอยู่ในพิกัดใดนะครับ ให้ตอบนวโกฐไปเลย เรามาทวนกรโกฐกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เชียงสอขอหัวบัวขมเหมาชั่วรักจุฬา การเผาเผากระดูกพุงปลาผูกในชฎา โกฐตัวที่6นะครับ โกฐก้านพร้าว จะมีนิทานเล่าให้ฟังก็คือ หอบทางมะพร้าวไปทิ้งตอนเย็นแล้วผูกชิงช้านอนใต้ต้นมะพร้าว หอบทางมะพร้าว คือสรรพคุณของเขาครับสรรพคุณของเขาคือแก้หอบนะครับไปทิ้งตอนเย็นเพราะว่ารสของเขาเป็น รสเย็นนั่นเองนะครับแล้วผูกชิงช้านอนใต้ต้นมะพร้าวเพราะว่าสรรพคุณของเขาเสมอกับชิงช้าชาลีนั่นเอง นิทานอีกรอบหนึ่งนะครับหอบทางมะพร้าวไปทิ้งตอนเย็นแล้วผูกชิงช้าใต้ต้นมะพร้าวครับลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับหางหนูเนาะ เขาจะอยู่ในพิกัดสัตตโกฏและนวโกฏนะครับสัตตโกฏคือโกฏทั้ง7นะครับมีอะไรบ้างทวนอีกทีนึงนะเชียงสอขอหัวบัวเขม่าชั่วรักจุฬาก้านพร้าวเผากระดูกคือสัตตโกฏนะครับเพิ่มพุงปลาผูกในชฎานะครับจะเป็นนวโกฏนั่นเองครับก็คือโกฏทั้ง9นะครับแล้วก็อยู่ในยาหอมนวโกฏ4ส่วนนะครับคือโกฏทุกตัวทั้ง9เนี่ยจะอยู่ในยาหอมนวโกฏเหมือนที่แม็กบอกนะแล้วก็จะมีเพิ่มนะครับตัวนี้อยู่ในยาธาตุบรรจบด้วย8ส่วนครับโกฏก้านพร้าวอยู่ในยาธาตุบรรจบเพิ่มมาอีก8ส่วนนะจ๊ะ โกฏตัวที่7นะครับ โกฏกระดูกเหมือนกระดูกเลยนะครับเขาจะมีลักษณะแข็งๆนะครับแล้วก็จะมีรูพุนด้วยตามหน้าตัดนะฮะหน้าตัดเขาจะมีรูพุน นี่เหมือนกระดูกเลยนะครับเวลาเห็นโกฏกระดูกนะครับให้นึกถึง เราเผากระดูก พอเผากระดูกเนี่ยเผามันก็จะร้อนๆใช่ไหมเวลาเผากระดูกมันจะมีกลิ่นหอมออกมานะครับรสของเขาคือร้อนกลิ่นหอมเผากระดูกแล้วมันร้อนมันหอมๆนะครับ กินกระดูกก็จะบำรุงเลือดนะครับสรรพคุณของเขาคือแก้โลหิตจางครับ แน่นอนโกฏกระดูกตัวที่7ของเรานะครับเขาก็จะอยู่ในสัตตโกฏกับ นวโกฏนะครับ ทวนอีกทีนะเชียงสอขอหัวบัวขเหมาชั่วรักจุฬาการเผาเผากระดูกสัตตโกฏโกฏทั้ง7นะครับเพิ่มพุงปลาผูกในชฎาก็คือนวโกฏหรือว่าโกฏทั้ง9นั่นเองนะครับ สรรพคุณเสมอกับหัว กระทือนะครับแก๊กในการจำก็คือ กระดูกกระเทยกระดูกกระเทยกระดูกกระทือนะครับสรรพคุณเสมอกับหัวกระทือ แล้วก็อยู่ในยาหอมนวโกฏ4ส่วนนะครับเราจะใช้เปลือกรากทำยา โกฏตัวที่8ของเรานะครับโกฏพุงปลาเห็นปุ๊บรู้ปั๊บนะครับหน้าเขาเหมือนกระเพาะปลานะครับ ฝากเอาไว้ในพุงฝากเอาไว้ในพุงทำไมต้องฝากเพราะว่ารสเขาเป็นรสฝาดครับ เอาไว้ในพุงเพราะว่าแก้ท้องร่วงรสฝาดแก้ท้องร่วงนะครับโกฏตัวที่8ของเราก็อยู่ในพิกัด นวโกฏนะครับโกฏทั้ง9นะครับมีอะไรบ้าง เชียงสอขอหัวบัวเขม่าชั่วรักจุฬาก้านพร้าวเผากระดูกพุงปลาผูกในชฎานะครับ ตัวนี้นะเป็นประเภทเถาเครือนะทุกคนเขาจัดเป็นประเภทเถาเครือนะครับแล้วก็อยู่ในยาหอมนวโกฏ4ส่วนเหมือนเดิมครับ โกฏตัวที่9ครับโกฏชฎามังสีครับตัวนี้แม็กจะมีให้ดู2แบบเลยนะครับถ้าเห็นเป็นเหมือนผมแบบนี้นะให้นึกถึงผมผีนางชฎาเน่าร้ายนะครับเพราะว่าสรรพคุณของเขาขับเลือดเน่าร้ายนะครับดอกเนี่ยมีรสสุขุมหอมนะครับดอกจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยดอกชฎาดอกชฎานะฮะเหมือนชฎาเนาะ นะครับแต่ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะครับเขาจะเป็นรากนะ รากเขาจะเหมือนผมผีนางชฎาเน่าร้ายนะครับสรรพคุณขับเลือดเน่าร้ายครับอยู่ในพิกัดนวโกฏครับโกฏทั้ง9นั่นเองตัวสุดท้ายของเรานะครับในโกฏทั้ง9นะเชียงซอคอหัวบัวขมเหมาชั่วรักจุลาก้านพร้าวเผากระดูกพุงปลาผูกในชฎาอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเอาดอกหรือเอารากมานะครับ ก็ให้ทุกคนจำไปแบบนี้เลยดอกเหมือนชฎาเนาะ ที่เป็นรากก็เหมือนผมผีนางชฎานะครับแล้วก็อยู่ในยาหอมนวโกฏ4ส่วนครับโกฏ3ตัวนี้นะครับพิเศษโกฏพิเศษกกตนะครับเราจะต่อจากโกฏ9เมื่อสักครู่นี้นะครับกรเขาก็จะเรียงมาเลยเดี๋ยวทวนให้นะครับ เบญจโกฏนะเชียงสอขอหัวบัว ขมเหมาชั่วรักจุลาอันนี้คือเบญจโกฏโกฏทั้ง5นะเพิ่มไปอีก2ครับก้านพร้าวเผากระดูกคือสัตตโกฏนะหรือว่าโกฏทั้ง7นะครับ พุงปลาผูกในชฎาคือนวโกฏหรือว่าโกฏทั้ง9นะครับเชียงสอขอหัวบัวขมเหมาชั่วรักจุลาก้านพร้าวเผากระดูกพุงปลาผูกในชฎา กากกิ้งและกากกาโกดน้ำเต้าตามเขาเอ่ยนะครับก็คือกกต3ตัวนี้นี่เองมาเริ่มที่ตัวแรกครับ ตัวนี้โกดกากกิ้งนะครับลักษณะของเขาจะเหมือนกระดุมเลยครับทุกคน ขี้เมาเมาจนกลิ้งเพราะว่ารสเขา ขมเมา มีอีกหนึ่งชื่อเรียกว่าลูกแสลงใจเพราะว่า เขาบำรุงหัวใจนั่นเองนะครับนอกจากจะเรียกว่าลูกแสลงใจแล้วนะครับยังเรียกว่าลูกกระจี้ด้วยนะใบของเขานะครับเอามาตำพอกแก้แผลเน่าเปื่อยได้ครับ อยู่ในโกฏพิเศษนะครับทั้ง3ตัวนี้นะโกฏพิเศษกากิ้งและกากาโกฏน้ำเต้าตามเขาเอ่ย เขาจะมีส่วนผสมของสตริกนินนะครับ หากรับประทานมากเป็นพิษทำให้กล้ามเนื้อกระตุกชักขากรรไกรแข็ง โกฐพิเศษตัวที่2นะครับ โกฐกากากักขละเห็นแล้วอยากจะอ้วก เพราะว่าสรรพคุณของเขาคือแก้คลื่นเหียนอาเจียนครับ ลักษณะของเขาน่าจะเป็นแท่งๆนะครับ แล้วก็จะมีฝอยๆบริเวณหัวนะ คล้ายๆกับแปรงขัดขวดนมนั่นเอง รสของเขานะครับ ฝาดน้อยเผ็ดร้อนซ่าอยู่ในโกฐพิเศษกกตนะครับ นั่นก็คือ กะกิ้งและกะกลาโกฐน้ำเต้า 3 ตัวนี้นะกกต และโกฐพิเศษตัวสุดท้ายนะครับ โกฐน้ำเต้ากกตของเรานั่นเองนะครับ เขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับเนื้อไม้นะ แต่ถ้าทุกคนได้ดมกลิ่นของเขาแล้วนะครับ มันจะอยู่ในตระกูลโกฐเลยกลิ่นมันจะหอมๆนะครับ รสของเขาฝาดหอม แต่ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราถูกับมือ หรือถูกับกระดาษก็ได้นะ เขาจะเป็นสีเหลืองออกมาแบบนี้นะครับ เหลืองน้ำเต้า นี่เห็นไหมเป็นสีเหลืองแบบนี้เลย เนี่ยถูกับกระดาษขาวๆนะครับ ก็เป็นสีเหลืองออกมาแบบนี้เลยครับ ถ้าเห็นโกฐน้ำเต้านะครับ ให้นึกถึงท้องครับ เพราะว่ามันจะมีไส้ขดอยู่ในน้ำเต้านะครับ เพราะว่ามันแก้ท้องเสียนั่นเองนะครับ น้ำเต้านะครับ ตรงขั้วมันจะเปราะเนาะให้นึกถึงลูกน้ำเต้านะ ตรงขั้วเขาจะเปราะหักง่ายนะครับ เพราะสรรพคุณเสมอกับหัวเปราะป่า น้ำเต้าขั้วเปราะ ถ้าเห็นโกฐน้ำเต้านะ ให้นึกถึงลูกน้ำเต้านะครับขั้วเขาเปราะเนาะสรรพคุณเสมอกับหัวเปราะป่า โกฐน้ำเต้านะครับเล่นได้เยอะมากนะครับ นอกจากนี้ยังอยู่ในพิกัดตีฉิมทลามกานะครับ จะมี เต้าไทยรง คือมีโกฐน้ำเต้าสมอไทยแล้วก็ลงทอง ยังมีอยู่ในยาตีหอมด้วยนะครับ ใช้โกฐน้ำเต้านึ่งสุก 22 ส่วนครับ ทวนอีกทีนึงนะครับ โกฐพิเศษ 3 ตัวนี้นะ กะกิ้งและกากาโกฐน้ำเต้าตามเขาเอ่ยกะกิ้งนะครับ กลมๆโกฐกากานะครับ จะเหมือนแปรงขวดนมนะครับ แบบนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ โกฐน้ำเต้าเนาะเขาจะมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วถูมือถูกระดาษก็จะออกเหลืองๆนะครับกกต.ของเรานั่นเอง โกฐพิเศษครับ